หลังจากที่เราได้จัดส่งให้เพื่อนๆที่จองแล้วนะครับ ครบทุกบ้านแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะรอคอยรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปีหลวงปู่มหาศิลานะครับ ซึ่งมี สี่ พิมพ์ด้วยกันนะครับ หลังจากจัดส่งให้หมดแล้วนะครับ คืนนี้นะครับท่านใดอยากประมูลหรืออยากจะได้วัตถุมงคลหลวงปู่ศิลาหลักหลายพันนะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับย้ำว่าหลักร้อย เจอกันคืนนี้ครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวบ่ายนี้เข้ามาอีกนะครับ เป็นพิมพ์มังกรแล้วกันนะครับ พิมพ์มังกรนะครับ เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะเดี๋ยวขึ้นให้ชมนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ชม แล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับ นี่อีกหนึ่งรายการนี่นะครับยอดนิยมครับ เหรียญไข่ย้อนยุคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหล่อมหามวลสารนี่งานหล่อนะครับ งานหล่องานหล่อมวลสารนี่ขึ้นรูปให้ชมด้วยนะครับ รูปตัวอย่างนะครับ ก็จะมีเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะฮะแล้วก็มีเนื้อเงินฝังตะกรุดนะครับ แล้วก็หล่อนวะหน้ากากเงินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาอีกนะครับ ส่วนพระผงเนี่ยก็จะเป็นนี่ฮะเนื้อว่านเนี่ยครับรายการที่เจ็ดนะครับหน้ากากสามกษัตริย์นะครับ ขึ้นรูปให้ชมครับผมแล้วก็อันนี้พญาว่านดำแบบเนี้ยนะครับ ตะกรุดทองคำสามดอกนี่แพงนะครับ แล้วก็เนื้อรวมผงพุทธคุณนะครับ ท่านใดที่อยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลารุ่นนี้รุ่นหลักเลยนะฮะใครสนใจก็รอประมูลหน้าไลฟ์หรือว่าจะรอหลักร้อยก็ได้ครับ เจอกันครับคืนนี้ครับ